ฉันส่งคนไปตามดูแลแกตลอด ฉันรู้ทุกอย่างในชีวิตแก แกจะไปแต่งงานตอนไหน
แต่พริมว่าคนของคุณหญิงย่าเนี่ยคงไม่ได้รู้ทุกเรื่องของพริมหรอกนะคะ โดยเฉพาะเรื่องบนเตียงอะค่ะ
คุณแม่ค่ะ นิ่มว่าเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยพริมคงไม่โกหกหรอกนะคะ น้องอะเสียดายแทนพี่ใหญ่กับพี่พงษ์จังเลยนะคะที่ต้องสละสิทธิ์ในข้อตกลงของพินัยกรรมซะแล้ว ก็คงมีแต่ครอบครัวนิ่มเท่านั้นแหละค่ะที่ทำตามพินัยกรรมสำเร็จ
<laughs> จับหัวถอดผ้าเหลืองก่อนไหมล่ะ ได้ข่าวว่าป๊อตมันจะไม่ยอมแต่งงานถ้าคุณพ่อมันไม่สึก
เฮ้ย คุณหญิงแม่ครับ ผมต้องกราบขอโทษคุณหญิงแม่ด้วยที่ ที่ยายพริมทำให้คุณหญิงแม่ต้องหนักใจ ผมเลี้ยงลูกไม่ดีเองนะครับ ถึงทำให้คุณหญิงแม่ผิดหวัง แต่ยังไงผมก็ขอยืนยันนะครับ ว่าผมจะทำให้ยายพริมแต่งงานกับโจ้ให้ได้ตามพินัยกรรมแน่นอนครับ ขอแค่คุณหญิงแม่อย่าเพิ่งตัดสิทธิ์ผมออกเลยนะครับ นะครับคุณหญิงแม่
แหมพี่พงษ์ถ้าจะเล่นใหญ่เบอร์เนี้ยกราบคุณหญิงแม่ไม่ได้ผลก็ลองกราบขอร้องคุณลูกดูสิคะเผื่อคุณลูกเขาจะเห็นใจ
เรื่องจะตัดสิทธิ์หรือไม่ตัดสิทธิ์ฉันยังไม่ได้คิด
อ๋อ นะครับ
แล้วที่บอกว่าแต่งงานกันแล้วจดทะเบียนกันหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ได้จดทะเบียนฉันก็จะถือว่าผู้ชายคนนี้เป็นแค่คู่นอนของแก เลิกกันได้
นี่ค่ะ ทะเบียนสมรสของเรา เราสองคนเนี่ยจดกันก่อนจะกลับมาที่นี่ค่ะ
<laughs> เลี้ยงลูกได้ไวไฟทุกคนเลยนะ คนโตก็แรดไปมีผัวไม่บอกที่บ้าน คนเล็กก็ห่อผ้าหนีตามผู้หญิงไป <laughs> แค่เลี้ยงลูกให้เชื่อฟังยังไม่มีปัญญา เลิกคิดจะดูแลกงสีได้เลย
แต่ก็คงไม่ไวเท่าป้าใหญ่หรอกค่ะ เจอปุ๊บ ท้องปั๊บ
นางพิมพ์นี่แกยอมฉันเหรอ
เงียบ เลิกกัดกันได้แล้ว ถ้าแกรักผู้ชายคนนี้มาก มากกว่าครอบครัวของแก ฉันก็คิดว่า ครอบครัวแกก็คงจะ ไม่อยู่ในบ้านนี้ต่อไป
คุณหญิงแม่
พ่อแม่ของพริมจะไม่ไปไหนทั้งนั้นค่ะ เพราะพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ทำผิดข้อตกลงตามพินัยกรรม ก็ยังจะหน้าด้านอยู่ได้
พริมไม่เคยบอกว่าพริมยอมรับข้อตกลงในพินัยกรรมนะคะ มันหมดยุคแล้วนะคะคุณหญิงย่า ที่พ่อแม่หรือผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นเจ้าชีวิตลูกหลาน
แต่ไม่ใช่ที่นี่ ฉันยังไม่ตาย ทุกคนต้องอยู่ใต้คำสั่งของฉัน ถ้าแกไม่อยากเห็นพ่อแม่ของแกต้องไปนอนกับหมาข้างถนน แกก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะ ว่าแกจะต้องทำยังไง
พิมพ์ โอ้ยวุ่นวายเป็นอะไรชอบตีกันเอง หาเรื่องให้ฉันเซ็งโอ้ยวุ่นวายนี่แหละนะครอบครัวฉันเอง ก็รักเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของใคร รักต้องมาจากคนสองคนเท่านั้นต้องมาจากหัวใจ ขอสักทีได้มาไม่ต้องบังคับไม่งั้นคงวุ่นวาย Oh my god พอได้เจอเธอฉันก็เริ่มอบอุ่นหัวใจ